จ้า มาเด้อ มากินข้าวมื้อนี้ ข้าว จักข้าวหยังบุ ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวงาย ข้าวแลง แกงหน่อไม้ใส่ผักบักอึเนาะจ้ะ แซ่บๆ มาเด้อจ้ะ บ่มีอันยานาง แต่ก็แซ่บอยู่นะคะ กับตำแตงกุ้งสดพี่น้อง ตำแตงกุ้งสด ตำแบบบ่ใส่โครกเนาะจ้ะ แบบหิวข้าว ฟ้าว ผักเฮา หน่วยเกษตร เอ้ย หมากเกษตรอ่อนเนาะจ้ะ แซ่บ นี่นะคะ อันนี้เก็บอยู่สวนหมดนะคะ มาเลยจ้ะ แจ่ว หิวข้าว ผู้ใดบ่เคยกินลองกินเบิ่ง มันสิแซ่บกว่าเป็นอันเป็นในเนาะจ้ะ มันเริ่มแก่ ขอบมันแบบแข็งๆ ต้องเอาอ่อนกว่านี้ แกงหน่อไม้ใส่บักอึ แต่มันเป็นบักอึเกาหลีแหม มันบ่มัน แต่ก็แซ่บอยู่ หอมอันใบแมงลัก กับอันผักขาเก็บมาแต่สวนนะจ๊ะ ได้จักยอด สองสามยอด ใส่เพราะมันหอม มาเด้อ มาเด้อ ฮ้อนๆ กินข้าวฮ้อนๆ มันแกงฮ้อนๆ จ้ำแจ่ว เขือเฮาหน่วยใหญ่ แต่ว่ามันบ่แก่ หน่วยอ่อนนะจ๊ะ มาเด้อจ้า อยู่ต่างบ้านต่างแดนกินอิหยังก็แล้วเนาะจ้ะ หน่อไม้ถุงแม่เฮ็ดเนาะจ้ะ หอบมาแต่ไทย แซ่บแซ่บ ปีหนึ่งแล้วยังบ่อันนี้ ลาวสิแบบเอาไปเผาก่อน เผาแล้วเอามานึ่ง แล้วก็หยอดน้ำตาลใส่หน่อยหนึ่ง กินกับตำบักหุ่งนี่แซ่บคัก ส่วนโตมักแซ่บกว่าหน่อไม้สด หน่อไม้สดมันจะขมหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ กุ้งก็ช่วงนี้บ่กิน บ่สดปานใด แบบบ่แม่นบ่สด คือแบบบ่ได้กินดิบนะจ๊ะ ลวกสะดุ้งนะจ๊ะ มาเด้อจ้า แซ่บๆ คนอีสานไปใดก็นี่ล่ะบ่แล้ว ต้องกินข้าวบ้านเจ้าของ <laughs> อาหารอีสานนะจ๊ะ บักถั่วมันบ่งาม มาผักเกษตรอ่อน นี่นะจ๊ะ แนวแซ่บ แซ่บก็เป็นเม็ดมันเนาะจ๊ะ กินกับตำแตง เทิงเผ็ดเทิงฮ้อนใส่กันพี่น้องเอ้ย มาเลยจ้า แซ่บๆ นำกัน ขอตัวไปกินก่อนนะจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีจ้า